พ่อครัวหัวหมุนวันนี้นำเสนอ ปูผัดผงกะหรี่ใส่พริกเผาครับ วันนี้ดูนะ ปูสดๆ มีไข่แทบทุกตัวเลยนะ น่ากินมากๆเลย วันนี้ไปซื้อปูมาโอ้โห มีแต่ไข่ทุกตัวเลยครับ ตัวไม่ใหญ่กินปูนะครับ ไม่ต้องกินตัวใหญ่ กินตัวเล็กเนื้อแน่นๆ ที่มีไข่ครับ คุ้มครับ เจียวกระเทียมก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตีไข่ใส่เลยนะครับ ใส่ไข่สัก3 ฟอง อย่าให้ไข่เละนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทำไปทำมาเดี๋ยวไข่มันก็กระจายเอง จะปรุงเครื่องก่อนนะครับ เติมน้ำลงไปก่อน ใส่ผงกะหรี่ครับ ใส่น้ำพริกเผานะครับ หมดเลยพอดี น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำปลาครับ ซอสฝาเหลือง เราจะชิมดูก่อนนะ ผมยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ เพราะว่าพริกเผามันหวานอยู่แล้ว หวานไปนิดนึงครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปูลงไปเลยครับ หอมหัวใหญ่ครับ ปูไข่น่ากินมากเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะปิดฝาไว้ก่อนนะ ให้ปูมันสุก เสร็จแล้วครับ ใส่ใบตั้งโอ เสร็จเรียบร้อยครับ ปูผัดผงกะหรี่อร่อยเยี่ยม